หลายคนถามผมเข้ามากันเยอะว่าทำไมต้องจ่ายเงินซื้อ Husqvarna
Begging, begging you. Put your loving hand out.
สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าคุณกำลังมองหาปั๊มน้ำสักเครื่องหนึ่งซื้อครั้งเดียวแล้วจบไม่ต้องมาซ่อมบ่อย ตอบโจทย์งานหนักได้จริง คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกปั๊มแบรนด์ระดับโลกอย่าง Husqvarna ครับ หลายคนถามผมเข้ามากันเยอะว่าทำไมต้องจ่ายเงินซื้อ Husqvarna คำตอบง่ายๆคือความเชื่อมั่นครับ แบรนด์นี้จากสวีเดนมีประวัติยาวนานกว่า 300 ปี เขาไม่ได้เด่นแค่เลื่อยยนต์หรือว่าเครื่องตัดหญ้า แต่ปั๊มน้ำเขาก็ถูกออกแบบมาด้วยความมาตรฐานเหมือนกัน วิศวกรรมเดียวกัน คือการสตาร์ทง่าย วัสดุทนทาน และมีระบบ safety อย่าง Low Oil Sensor ที่จะช่วยตัดการทำงานเมื่อน้ำมันเครื่องคุณต่ำกว่าปกติ ป้องกันไม่ให้เครื่องพังได้อย่างดีเลย คลิปนี้ผมรวบรวมมาให้ดูทีเดียวกันถึง 5 รุ่นด้วยกัน ตั้งแต่รุ่นพกพาจนไปถึงรุ่นดีเซลพลังช้าง รุ่นไหนจะเหมาะกับงานของคุณที่สุด เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ รุ่นที่ 1 นะครับ คือรุ่น Husqvarna W40 จิ๋วแจ๋วพกพาสะดวกนะมากับสเปคเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 2.5 แรงม้า มีท่อเข้าท่อออก 1.5 นิ้ว น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ 13 กิโลด้วยกัน อัตราการไหลอยู่ที่ 12,000 ลิตรต่อชั่วโมง สามารถส่งสูงได้ที่ 15 เมตรด้วยกัน ตัวนี้มีจุดเด่นเรื่องความคล่องตัวครับ น้ำหนักเบาแค่ 13 กิโล มีหูหิ้วสามารถยกไปไหนมาไหนได้ง่าย เหมาะสำหรับงานเบาๆ เช่นรดน้ำสวนหลังบ้าน หรือว่าสูบน้ำออกจากบ่อปลาเล็กๆน้อยๆ หรือว่าใครที่มีพื้นที่ไม่เยอะไม่อยากจะยกของหนัก ตัวนี้คือคำตอบเลย มาดูรุ่นต่อมานะครับ คือรุ่นที่ 2 คือ Husqvarna W50P ขวัญใจเกษตรกร ตัวนี้เขาใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะขนาด 6.5 แรงม้า ออกและเข้า 2 นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 25 กิโลด้วยกันสำหรับ performance ของเขานะครับ อัตราการดูดน้ำที่สามารถทำได้อยู่ที่ 32,000 ลิตรต่อชั่วโมง สามารถส่งขึ้นที่สูงได้ที่ประมาณ 28 เมตรด้วยกัน รุ่นนี้คือปั๊มมาตรฐานที่ชาวสวนที่ต้องมีครับ ขนาดท่อ 2 นิ้ว ให้ปริมาณน้ำที่พอดีกับการทำการเกษตรขนาดกลางมาพร้อมกับโครงเหล็กที่ค่อนข้างแข็งแรงช่วยกันกระแทกได้ดี และใช้เป็นมือจับยกรอบตัวได้เลย เป็นรุ่นที่มีสมดุลที่ดีระหว่างราคาและประสิทธิภาพ มาต่อกันที่รุ่นที่3 Husqvarna W80P ตัวนี้จะเน้นปริมาณน้ำรวดเร็วทันใจสำหรับสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 6.5 แรงม้าท่อ 3 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ 28 กิโลด้วยกัน performance ของเขาอัตราการดูดสูงถึง 54,000 ลิตรต่อชั่วโมง สามารถส่งสูงอยู่ที่ 28 เมตรด้วยกัน ถ้าโจทย์ของคุณคืออยากได้น้ำเยอะๆ เวลาสั้นๆ ต้องตัวนี้เลยครับ W80P ครับ สเปคเครื่องยนต์เท่ากับตัวเมื่อกี้เลย แต่ขยายขนาดท่อเป็น 3 นิ้วทำให้อัตราการไหลพุ่งไปถึง 54,000 ลิตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับสูบน้ำเข้านา หรืองานระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่มีการท่วมขังรวดเร็ว ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย มารุ่นที่ 4 กันต่อดีกว่าสำหรับรุ่น Husqvarna W65P สายลุยพื้นที่ชันแรงดันสูงมาพร้อมกับสเปคเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 7 แรงม้าท่อดูด 2.5 นิ้ว ท่อออก 2 นิ้ว สามารถส่งสูงได้ถึง 55 เมตรด้วยกันสำหรับ performance ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 5.5 บาร์ส่งได้ไกลนะครับ และส่งสูงเป็นพิเศษสำหรับใครที่มีที่ดินบนเขา หรือต้องการไปส่งน้ำไปไกลๆพลาดไม่ได้เลยสำหรับตัว W65P หรือว่าท่านต้องการไปส่งให้น้ำสปริงเกอร์ big gun ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ W65P นี้ถือว่าเป็นตัวปั๊มแรงดันสูง High Pressure ที่สามารถขึ้นที่สูงได้ถึง 55 เมตร หรือว่าเท่ากับตึก 5 หรือ 18 ชั้นด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แถมยังมีระบบ Oil Sensor มาให้ด้วยสำหรับตัว W65P ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว มาถึงรุ่นที่ 5 Husqvarna W100D พลังดีเซลงานหนักระดับโปรเนี่ยต้องบอกว่าสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 10 แรงม้า ท่อดูดและท่อออกอยู่ที่ 4 นิ้วด้วยกัน น้ำหนักตัวอยู่ที่ 64 กิโลด้วยกันนะครับสำหรับ Performance นะครับ อัตราการไหลมหาศาล 92,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าประมาณ 75 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง หัวใจคือดีเซลครับ รุ่นนี้คือเครื่องจักรสำหรับมืออาชีพท่อขนาดใหญ่ 4 นิ้วด้วยกันนะปริมาณน้ำเนี่ยเกือบแสนลิตรต่อชั่วโมงเลย แม้ตัวเครื่องนะครับจะหนักไปหน่อย แต่ได้ในความประหยัดน้ำมันในระยะยาวๆ แรงบิดที่มหาศาลเหมาะสำหรับงานก่อสร้างหรืองานเกษตรสเกลขนาดใหญ่ที่ต้องการเดินเครื่องต่อเนื่องหลายชั่วโมง สรุปนะครับ ถ้าเน้นยกง่ายนะครับไป W40P เน้นมาตรฐานไป W50P เน้นน้ำเยอะนะครับไป W80P นะครับ เน้นทรงสูงไป W65P และเน้นงานหนักเปิดยาวๆไป W100D การเลือกปั๊มน้ำให้ตรงกับงานไม่ใช่แค่ช่วยให้งานเสร็จไว แต่มันคือการถนอมเครื่องยนต์ให้ได้ใช้งานได้นานที่สุดด้วย และการบริการหลังการขายอะไรที่หาง่ายของ Husqvarna ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนสำหรับท่านไหนที่สนใจรุ่นไหน หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันหรือติดต่อสอบถามเข้ามา QR code ที่หน้าจอของทุกท่านได้เลยนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทาง 99 เจเอสเค ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้ทั้ง 5 รุ่นที่ใต้คอมเมนต์ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามสาระดีๆนะครับ แบบนี้ได้ที่ช่อง 99 เจเอสเค ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้อามลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ